สวัสดีครับ 10:30 น.ของวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ครับ อันนี้ผม พอมีเวลาก็เอาพระสมเด็จบางขุนพรหม เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน องค์นี้ผมทำ EP เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ผมใช้ชื่อ EP ว่าบางสมเด็จบางขุนพรหมองค์ตะวัน อันนี้ก็เป็นองค์เดียวที่ผมได้รับมรดกตกทอดมาจากพ่อนะครับ ก็มีช่วงกรอบเวลาหนึ่งที่ผมออกจาก บริษัทก็เลยเอาให้พี่รัชตะได้ถอดไป แล้วก็ วันดี วันผ่านไป 25 ปีพี่รัชตะ มาทำงานร่วมกับผม พี่น้อยพี่รัชตะเนี่ยหรือพี่น้อยเนี่ยก็เลยเอาพระมาคืน เป็นความซาบซึ้งใจมากครับ ประโยคที่พี่รัชตะเอามาคืนผมแกก็พูดเพียงสั้นๆว่าเผื่อมึงอยากได้คืน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความประทับใจนะครับ เพราะว่า หลังจากนั้นมาผมก็เอามาล้างแล้วก็มาทำความสะอาด แล้วก็เอามาเข้ากรอบใหม่แล้วก็มารีวิวฝากเพื่อนๆกัน บางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยครับ อันนี้ผมก็รู้ภายหลังนะครับไม่ ได้มีความรู้เรื่องพระเลย แต่พอมีองค์พระเราก็เริ่มมาส่องมาตรวจสอบมาพิสูจน์ว่าตกลงเราอยู่ในพิมพ์ไหนว่ากุไหนกันแน่ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราก็ไปศึกษา เราก็รู้ภายหลังว่านี่เป็น บางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์ใหญ่ อันนี้ก็ผมว่าองค์นี้งดงามมากครับ มีบางกระทู้หรือบางกลุ่มหรือบางเซียนบางคนที่พูดถึงกันว่าไอ้เรื่องราคาพระเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เซียนที่อยู่ภาคกลางเนี่ยเป็นคนกำหนดราคาทั้งหมด ผมขอเรียนอย่างนี้ครับถ้าเซียนกลุ่มนั้นเขากำหนดราคาได้ทั้งหมด ก็ซื้อพระเซียนเถอะครับไม่ต้องมา เสนอหน้าถามซื้อพระผม เพราะว่าพระผมจะขายราคาไหนก็ได้ครับ มันเป็นพระผมถูกไหมครับ ถ้าอยากจะไปถามเซียนซื้อพระเซียนซื้ออะไรผมยินดีด้วยครับ เพราะว่าเขาก็มีอยู่เป็นตะเข่งและก็ถ้าคุณซื้อราคาสูง ซื้อองค์ละ10 ล้าน 20 ล้าน คุณอาจได้เป็นเซียน เพราะว่าก็จ่ายเงินไปขนาดนั้นแล้วก็ จะไม่ยอมรับกันยังไงครับ ส่วนจะซื้อเซียนไหนก็เลือกเอาครับเอาตามใจชอบ ส่วนจะรับประกันกันยังไงก็ไม่เกี่ยวกับผมอยู่ดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราคาพระต่อให้ สุภาพบุรุษท่านใดพูดว่าเซียนใหญ่เป็นคนกำหนด ผมก็เฉยๆครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งถ้าท่านซื้อพระผมท่านถามถ้าผมขายราคาผมไม่ได้อ้างอิงเซียนครับ ไม่ว่าอะไรถ้าท่านจะไปซื้อพระเซียน ผมจะไม่มาคุยเรื่องแท้จริงแท้เท็จอะไรก็แล้วแต่ หลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ